เรามาแกะก่อน ของมือสอง ถ่ายเก็บเป็นหลักฐาน มีดไม่คมเลย <laughs> อ๋อ เป็น i5 นะครับ Lenovo 540 RAM 8 ฮาร์ดดิสก์ 128 SD นะครับ โอเค นี่มาติดกาว ยุบนิดนึง แกะไงอะ โอเค เปิดได้แล้ว เปิดได้แล้วนะครับ ชื่อร้านครับ คอมดีทูยูนะครับ มาแล้ว ก็มี power supply นะครับ ของ Lenovo มีเมาส์ โอเค มาพร้อมกระเป๋านะครับ อันนี้เป็นโน้ตบุ๊กมือสองนะครับ Lenovo เครื่องแท้นะ ขี้โม้ไว้กับเครื่องแท้ จำไม่ได้ว่าสั่งยี่ห้ออะไรไป โอเค แกะมาแล้ว ชักออกมาแล้ว ตั้งตรงนี้นะครับ โอเค นี่ก่อน เอ้ย ทำเป็นโต๊ะก่อน โอ้ย เรียบร้อย เรามาดูภายนอกกันก่อนนะครับ ไม่มีร่องไม่มีรอยนะครับ เรียบ โอเค ดูด้านหลัง โอเค นี่ด้านหลังก็เรียบนะครับ มีแปะสติ๊กเกอร์ Windows Pro ด้วย โอเค ต่อไปก็ด้านข้าง มีช่องต่อจอนอก มี USB อันนี้มีสล็อต จำไม่ได้แล้ว ทิ้งไว้นาน วิชาคอมพิวเตอร์ โอเค มี CD นะครับ มี CD มี USB โอเค USB สามช่องนะ USB สามช่อง บางยี่ห้อก็มีสี่ช่องนะครับ โอเค แทนแทนแทน เปิดยังไงทีเนี้ย ป้าบ นี่คือด้านในนะ i5 i5 Lenovo นะ เปิดดูซิ ไฟเขียวแล้ว คือเราต้องถ่ายไว้ก่อนนะครับ เกิดเครื่องมีปัญหายังไงขึ้นมา แล้วก็สามารถเทิร์นกลับได้ ชอบจังแบบนี้ ไอ้แดงๆ นี่ อันนี้แปะติ๊กเกอร์ไหมนะครับ ส่วนใหญ่ของนอกอาจจะเป็นภาษาอังกฤษ ไม่เป็นภาษาไทย แปะติ๊กเกอร์มา นี่เป็นของญี่ปุ่นนะครับ Original made in from Japan โอเค มาแล้ว ใช้ได้ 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 โอเค เรามาดูกัน ปั๊บ เปิดเสีย โอเคครับ ฮาร์ดดิสก์ไม่ได้แบ่ง partition นะครับ โอเค ไม่แบ่ง partition นี่ นี่แหละ โอ้ ไม่เปิด ต้องเปิด ละเอียดออก ปั๊บ นี่รุ่นเก่าๆ จะมีแผ่นช่อง CD drive มาให้ เรามาดูระบบกันดีกว่า ปิดก่อน โอเค จอก็ใช้ได้ ลืมถามว่ารับประกันเท่าไหร่ <laughs> นี่ครับ <coughs> Intel Core TM i5 420M นะครับ CPU 2.60 เมกะเฮิรตซ์นะครับ RAM 8 จิก เรียบร้อย ฮาร์ดดิสก์นั้น SSD มันจะเร็วนะครับ แต่ว่าความจุยังน้อยไป จุดนี้ ถ้าอยากจะเพิ่มก็เปลี่ยนได้นะครับ แต่ถ้าไม่อยากเพิ่มก็คือใช้ตัวนี้ไปก่อน แล้วก็เก็บงานเป็น external ขึ้นมา โอเคครับ แค่นี้นะครับ รีวิวโน้ตบุ๊กมือสอง Lenovo นะครับ โอเคครับ สลามอะลัยกุม